มานี่ก่อน มานี่ ไม่ต้องหนีหรอก มานี่ก่อน ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยว เอ้ย นั่ง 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 ขึ้นมา พอเถอะ คุมตัว ขึ้นมา นั่งนี่ นั่งก่อน คุยกันก่อน เห็นภาพในรูปหมดแล้ว ไม่ต้องคิดว่าหนี นั่ง นั่ง เอากระเป๋าลง นั่ง นั่ง นั่ง